ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1934 ค่ายกลทลายสวรรค์ อะไรทำให้พวกเจ้าทุกคนรู้สึกมั่นใจได้ขนาดนี้นะฮะ ดวงตาของมารหอกมีความดูถูก และเขาก็แทงหอกไปในแนวนอน มังกรแดงก็ปรากฏตัวออกมา มันยาว100 หลา และมีไฟลุกโชน ดูมีพลังมหาศาล ลำแสงพลังงานจากดาบของเป่ยวี่เถียนแตกสลายทันที มันไม่เหมาะกับมังกรแดงเลย วิญญาณมังกรทั้ง9แตกสลายหลังจากถูกมังกรแดงขวางไว้ ทำให้รถม้ามังกรทองต้องถอยหนีอย่างเร่งรีบ หากว่าไม่ได้อัปเกรดแล้ว ผลกระทบอาจทำให้รถม้ามังกรทองเสียหายได้ จี้ฟานซินกำลังนั่งอยู่อย่างมั่นคงภายในรถม้า ขณะที่นางส่งพลังปราณเข้าไปในหัวมังกรทั้ง9ดวงวิญญาณมังกรทั้ง9ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้พวกมันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม กลีบดอกไม้สีม่วงจำนวนนับไม่ถ้วนบินออกมาจากรถม้ามังกรทอง พวกมันดูเหมือนผีเสื้อนับพันที่กระพือปีก กลีบดอกเหล่านี้ดูสวยงามเมื่อมองด้วยตาแต่กลับเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากรอยตัดในมิติ มังกรแดงที่ถูกกลีบสีม่วงครอบงำหายไปพริบตา เห็นได้ชัดว่ามันถูกกลีบแยกออกจากกันและกระจายไป หลังจากจัดการกับมังกรแดงแล้ว กลีบดอกสีม่วงก็กวาดไปทางมารหอก ในขณะเดียวกัน จีฟานซินได้ปลดปล่อยพลังสมาธิของนางจากการปราบปรามหลังจากยับยั้งด้านมืดแห่งเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ได้ ตอนนี้นางสามารถใช้เวทมนต์ของนางได้มากเท่าที่นางต้องการ พลังสมาธิของนางอยู่ใกล้ระดับที่60แล้ว เวทมนต์ของนางทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ ผู้ฝึกฝนภายใต้ขั้นมหาเซียนไม่กี่คนที่สามารถรับมือกับนางได้ สลาย มารหอกตะโกนขณะที่เขาโจมตีด้วยหอกสีแดงของเขา อักขระที่สวยงามปรากฏขึ้นบนหอกสีแดง และผ่าทะเลกลีบดอกไม้ออกเป็นสองส่วนพร้อมกับพลังชั่วร้ายอันทรงพลังพุ่งเข้ามา มารหอกไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง แต่ด้วยการสนับสนุนของเจ้าชายเผ่าโลซา 35 คน ซึ่งมีฐานการฝึกฝนอยู่ที่จักรวรรดิกฎเกณฑ์และสูงกว่า พวกเขามอบความแข็งแกร่งให้กับมารหอกผ่านค่ายกลการต่อสู้ ด้วยความช่วยเหลือของค่ายกลการต่อสู้ที่ซับซ้อนนี้ และองค์ชาย 35 คน ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของมารหอกเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ เจ้าชายระดับ1และ2จะมีพลังมากขนาดไหนกันนะ ในเมื่อเจ้าชายระดับ3นั้นยอดเยี่ยมมากขนาดนี้แล้วนะ เซี่ยงชุนหนานดูตกใจ ในความคิดของเขา เจ้าชายระดับ3เป็นผู้ฝึกฝนระดับเส้นทางเบื้องหน้าที่ทรงพลังน้อยที่สุด ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้มากไปกว่าแม่ทัพเพลิงทมิฬ ไม่ควรเป็นเรื่องยากที่จะจัดการ ชายคนนี้ไม่ใช่เจ้าชายระดับ3ธรรมดา จากที่ข้าเห็น เขาควรจะมีคุณสมบัติที่ถูกเรียกว่าเจ้าชายระดับ2โดยพิจารณาจากความแข็งแกร่งของเขา เพียงแต่ยังไม่ได้รับการแต่งตั้ง เฟิงเหยียนดูเคร่งขรึมในขณะที่เขาพูด มีโอกาสมากมายในโลกคุนหลุนที่สามารถฝึกฝนนักสู้ระดับสูงได้ในเวลาอันสั้น ข้อมูลในบันทึกแห่งความชั่วร้ายของ10เผ่าแห่งสารนรกนั้นไม่แม่นยำอีกต่อไปแล้ว ผู้ฝึกฝนหลายคนในสารนรกมีพลังมากกว่าที่บันทึกไว้ในบันทึกชั่วร้ายของ10เผ่าของสารนรก สิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ผิด ยกตัวอย่างเช่น องค์ชายหูเจียที่ถูกฆ่าโดยจางลั่วเฉินเป็นต้น ก่อนที่เขาจะมาถึงโลกคุนหลุน ฐานการฝึกฝนของเขาอยู่ในขั้นราชาเซียนขั้นที่8แต่หลังจากที่เขามาและได้รับโลหิตเทพ ฐานการฝึกฝนของเขาก็ไต่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วไปยังขั้นจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ซึ่งดีกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า บันทึกชั่วร้ายแห่ง10เผ่าของสารนรกเป็นเพียงคู่มือในการระบุว่าบุคคลในสารนรกทรงพลังคนใด และให้ข้อมูลสรุปความแข็งแกร่งของพวกเขา แต่ข้อมูลนี้ไม่แน่นอน ตัวอย่างเช่น มันไม่มีบันทึกเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญของเซี่ยเหวินซินในโลกกากบาทสังหารเทพ และราชาสวรรค์เก้าเนตรที่ครอบครองกระจกปีศาจจางซานที่ไม่สมบูรณ์ เจ้าชายระดับ2นั่นคือจุดสุดยอดของเส้นทางเบื้องหน้าแล้ว นอกจากนี้เขายังมีอาวุธระดับราชา และความช่วยเหลือจากค่ายกลต่อสู้อีกด้วย เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ารังเกียจ น่าเสียดายที่ฐานการฝึกฝนของข้ายังไม่ดีพอ ข้าไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้ แม้ว่าข้าจะมีสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนก็ตาม ซึ่งชุนหนานรู้สึกท้อแท้เล็กน้อย ความแตกต่างในฐานการฝึกฝนไม่ใช่สิ่งที่กองกำลังภายนอกสามารถแก้ไขได้ หากเขาสามารถควบคุมสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนได้อย่างสมบูรณ์ เขาจะอยู่ยงคงกระพันภายใต้ขั้นมหาเซียน นางฟ้าและดอกไม้จะขัดขวางเขา มาช่วยพี่ใหญ่เก็บหินเทพกันเถอะ เฟิงเหยียนกล่าว แทบจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อมารหอก เมื่อพิจารณาจากระดับความแข็งแกร่งของพวกเขา การพัวพันกันเป็นเพียงการสิ้นเปลืองพลังงาน ดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายด้วยการใช้วิชาเซียน และอาวุธเซียนโจมตีหลัวจี พวกเจ้าทุกคนกล้าดียังไง มารหอกโกรธมาก เขาใช้ฝ่ามือฟาดด้วยการรวบรวมพลังชั่วร้ายจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างมือขนาดยักษ์ที่มีความกว้างหลายสิบหลา ตูม การโจมตีของเฟิงเหยียน เซียงชุนหนาน และเป่ยวี่เถียน ถูกเบี่ยงเบนก่อนที่จะโจมตีหลัวจี ปั้ง หินบนพื้นแตกออกจากกัน ในขณะที่เถาวัลย์หนาๆระเบิดออกมาราวกับสายฟ้า และพันเข้าหามารหอก เถาวัลย์อันหนึ่งเร็วกว่าอันอื่น มันพันรอบหอกสีแดงในมือของมารหอก หอกคงจะถูกแยกไปถ้ามารหอกไม่กำมันแน่นพอ เมื่อมารหอกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เถาวัลย์ก็พันรอบมือ ขา เอว และคอของเขาทั้งสองข้าง ทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในทันที ทันใดนั้น จางลั่วเฉินจึงเปิดใช้งานเจดีย์ฟ้าคราม ลำแสงสีเขียวเปล่งออกมา ขณะที่มันปล่อยพลังสูงสุดอันยิ่งใหญ่ออกมา ปั้ง เจดีย์ฟ้าครามยิงออกไปด้วยความเร็วสูงไปยังหลัวจี แต่จางลั่วเฉินขมวดคิ้วเมื่อเจดีย์ฟ้าครามโจมตีหลัวจี ด้วยความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับหลัวจี ผู้เจ้าเล่ห์และมีกลอุบายไม่รู้จบ ไม่มีทางที่เจดีย์ฟ้าครามจะโจมตีนางได้ง่ายขนาดนี้ ร่างกายของนางแตกสลายเมื่อถูกกระแทก แต่มีบางอย่างที่แปลก ไม่มีภาพการนองเลือด ร่างของนางกลายเป็นเศษหินที่ไร้ชีวิตชีวา นี่ไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของหลัวจี จางลั่วเฉินรู้สึกตัวขึ้นมาทันที หลัวจีเป็นลูกหลานของเทพหลัวซาผู้ทรงพลัง มันไม่สมเหตุสมผลเลยสำหรับร่างกายของนางที่ประกอบด้วยหิน สิ่งนี้ทำให้จางลั่วเฉินตกใจ ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถบอกได้เลยว่านี่เป็นเพียงหุ่นเชิดของหลัวจี แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนเดียวก็ตามเซียงจุนหนานผู้มีญาณทิพย์ของเขาก็ถูกกักขังไว้ในความมืดเช่นกัน จากรูปลักษณ์ภายนอกของหลัวจีต้องเชี่ยวชาญศิลปะลึกลับบางอย่างที่สามารถหลีกเลี่ยงการถูกตรวจพบได้ ที่แท่นขนานนามเทพหลัวจีได้ปลอมตัวเป็นเห็ดปีศาจน้อยและหลบเลี่ยงการตรวจจับของดวงตาศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดของสตรีพันดาราซึ่งนางอ้างว่าสามารถมองเห็นผ่านการปลอมตัวทั้งหมดได้ดังนั้นจึงไม่แปลกมากนักเมื่อหลัวจีสามารถหลอกลวงเซี่ยชุนหนานในสนามรบคุณความดีได้ เหตุใดหลัวจีถึงต้องการใช้หุ่นเชิดเพื่อรั้งข้าไว้ ร่างที่แท้จริงของนางหายไปไหน จางลั่วเฉินมีคำถามมากมายอยู่ในใจ เขาเริ่มกังวลเล็กน้อยเมื่อไม่สามารถมองหัวหรือก้อยของมันได้ หากปราศจากการแทรกแซงของหลัวจี จางลั่วเฉินก็เก็บหินเทพทั้ง11ก้อนไว้ในกระเป๋าของเขาโดยไม่ติดขัดภารกิจนี้ก็จะสำเร็จรวดเร็ว จางลั่วเฉินเจ้ากล้าโจมตีหุ่นเชิดขององค์หญิงได้ยังไง วันนี้พวกเจ้าทุกคนจะไม่ได้ออกมาจากที่นี่แบบมีชีวิตอีกต่อไป ค่ายกลทลายสวรรค์ มารหอกคำรามด้วยความโกรธ เจ้าชายหลัวซาอีก35คนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วโดยล้อมจางลั่วเฉินและพรรคพวกไว้ตรงกลาง เนื่องจากพลังงานชั่วร้ายของพวกเขารวมเป็นหนึ่งเดียว ค่ายกลการต่อสู้จึงสามารถก่อตัวขึ้นในพริบตา พลังงานทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายออกไปทันทีที่แนวรบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างตูม สายฟ้าสีดำที่หนาเท่ากับถังน้ำพุ่งเข้าหาจางลั่วเฉินด้วยความเร็วเป็นร้อยเท่าของเสียงสายฟ้าสีดำก่อให้เกิดพลังงานอันน่าสยดสยองราวกับฟ้าร้องแห่งความทุกข์ยากที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้ทันใดนั้นร่มแปดมังกรก็โผล่ออกมาพร้อมกับแสงเซียนแปลกๆและอักขระที่ชัดเจนบนพื้นผิว จากนั้นวิญญาณมังกรทั้ง8ก็พุ่งออกมาจากร่มและวนเวียนอยู่รอบๆจางลั่วเฉิน ปัง ร่มแปดมังกรหมุนตัวเพื่อสกัดกั้นสายฟ้าสีดำซึ่งกระจายไปอย่างรวดเร็วเมื่อมันมาถึง ช่วงเวลาต่อมาจางลั่วเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเฟิงเหยียนเซี่ยงชุนหนานและเป่ยวี่เทียน เพื่อปกป้องเขาด้วยร่ม สิ่งสุดท้ายที่ทุกคนต้องการคือการถูกโจมตีจากแนวรบอันทรงพลัง จางลั่วเฉินต้องการเอาทั้ง3คนออกจากแนวรบแต่เขาทำอย่างนั้นไม่ได้ แนวการต่อสู้มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นมันไม่เพียงแต่สามารถผนึกมิติเท่านั้นแต่ยังยับยั้งความสามารถมิติของเขาราวกับว่านี่คือค่ายกลที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อตัดปีกของเขา ปั้ง มีสายฟ้าสีดำก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในแนวการต่อสู้ แต่ร่มแปดมังกรก็สกัดกั้นมันทั้งหมดได้ ภายใต้การคุ้มครองของร่มแปดมังกรทั้ง4คนรีบถอยกลับไปที่รถม้าเก้ามังกรเพื่อพบกับจี้ฟานซิน ดูเหมือนว่าเราจะตกหลุมพรางที่หลัวจีวางเอาไว้นะ มันเป็นแนวรบที่น่ากลัวที่สร้างโดยองค์ชายหลัวซา36 คน และเราไม่รู้ว่าร่างที่แท้จริงของหลัวจีหายไปไหน จางลั่วเฉินกล่าว เฟิงเหยียนขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่มีทางที่จะโจมตีเจ้าชายหลัวซาเหล่านั้นที่อยู่ในแนวรบได้ เราจำเป็นต้องฆ่าฝ่าออกไป ไม่ว่าแนวรบจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ต้องมีช่องโหว่ซ่อนอยู่ในสักแห่งหนึ่ง หากเราพบช่องโหว่เหล่านี้ การใช้ประโยชน์จากพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก จี้ฟานซินกล่าว ในขณะที่นางพูด นางได้ปลดปล่อยพลังสมาธิของนางออกมา เพื่อครอบคลุมทุกมุมของการต่อสู้ สำหรับนางไม่มีค่ายกลการต่อสู้ใดที่สมบูรณ์แบบ กระจกปีศาจจางสารปรากฏขึ้นในมือของจางลั่วเฉิน ในขณะที่เขาส่งปราณสีของเขาเข้าไปข้างในอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะโจมตี ที่อยู่ของหลัวจียังคงรบกวนเขาต่อไป หากไม่สำคัญจริงๆ นางคงไม่ใช้ตัวล่อเพื่อจับเขา นางคงกำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่อยู่ ทันใดนั้นก็มีคนพยายามบุกรุกเข้าไปในถ้ำ พวกเขาคือนักสู้เผ่ามรณา จากการจัดตั้งแนวรบที่ประกอบขึ้นโดยออกยาเผ่าหลัวซา500 ตน กลับขัดขวางพวกเขาจากภายนอก ปั้ง ห่างจากหน้าผาแห่งความพินาศนับพันลี้ ร่างของนายพลเผ่ามรณาแตกออกเป็นหลายชิ้น และกระโจนลงมาจากท้องฟ้า บนเมฆสีขาว เจิ้นหยวนกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าโต๊ะหินหยกกำลังเพลิดเพลินกับชาของเขา เขาคือคนที่สังหารนายพลเผ่ามรณาคนนั้นทำให้เขาแตกเป็นชิ้นๆด้วยการฟาดฝ่ามือนายพลเผ่ามรณาผู้น่าสงสารไม่สามารถแม้แต่จะต่อสู้ได้ คนที่ฆ่าแม่ทัพของข้าจะต้องตาย เสียงที่โกรธเกรี้ยวดังขึ้นมา เมื่อพลังชั่วร้ายแห่งความตายปรากฏขึ้นราวกับคลื่นยักษ์ที่ขอบฟ้ามุ่งหน้าสู่เจิ้นหยวน เจิ้นหยวนยิ้มออกมาดูเย็นชาสงบและสงบสติอารมณ์ในขณะที่เขาจิบชาอีกครั้ง ข้ารอเจ้าอยู่ ชือซิงเซินจือ พลังงานชั่วร้ายแห่งความตายพลุ่งพล่านและก่อตัวเป็นมือยักษ์สูงหลายร้อยหลาบังดวงอาทิตย์และดูราวกับว่ามันสามารถดึงดวงดาวลงมาจากสวรรค์ได้ เจ้าสวรรค์ไร้ขอบเขต เจิ้นหยวนตะโกนชื่อขณะที่เขาค่อยๆยื่นมือออกมาช้าๆมือของเขาขยายออกมาอย่างรวดเร็ว มันเรืองแสงเป็นสีเหลืองโดยมีกฎนับพันอยู่บนพื้นผิวในขณะที่พลังอันยิ่งใหญ่ของฟ้าดินถูกรวบรวมมา ปั้ง มือยักษ์ทั้งสองปะทะกับมือสีเหลืองของเจิ้นหยวนที่โผล่ออกมาโดยไม่รับบาดเจ็บและมือยักษ์แห่งพลังชั่วร้ายแห่งความตายก็ระเบิดออกมา ช่วงเวลาต่อมาพลังงานชั่วร้ายแห่งความตายลดลงเหมือนกระแสน้ำจากนั้นมันก็หายไปอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าไม่เคยมีมาก่อน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน